พระวาจาทรงชีวิต เดือนพฤษภาคม 2025 พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ ยอห์นบทที่ 21 ข้อ 17 พระวรสารนักบุญยอห์นบทสุดท้ายกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แคว้นกาลิลี หลังจากที่พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์แล้ว เปโตร ยอห์น และศิษย์คนอื่นๆ ได้กลับไปที่นั่นและทำงานเป็นชาวประมงเหมือนในอดีต พวกเขาทำงานทั้งคืนในทะเลสาบทิเบเรียส แต่พวกเขาออกแรงไปเสียเปล่า องค์พระเยซูเจ้าผู้กลับคืนพระชนม์ได้ประจักษ์มาเป็นครั้งที่สาม ทรงบอกให้พวกเขาลงอวนอีกครั้ง และครั้งนี้พวกเขาจับปลาได้มากมาย พระองค์ทรงเชื้อเชิญให้พวกเขาทานอาหารกับพระองค์บนชายฝั่ง ถึงแม้เปโตรและศิษย์คนอื่นๆจำพระเยซูเจ้าได้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดกับพระองค์ตรงๆ พระเยซูเจ้าทรงเริ่มเปิดการสนทนาก่อน ทรงถามเปโตรด้วยคำถามที่ยากมากว่า ซีโมนบุตรของยอห์น ท่านรักเรามากกว่าคนเหล่านี้รักเราไหม ซึ่งเป็นน้ำเสียงที่เอาจริงเอาจัง และทรงถามเปโตรถึง3ครั้ง และทุกครั้งทรงบอกให้ท่านดูแลแกะของพระองค์ ซึ่งพระองค์เองทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะ พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ เปโตรรู้ดีว่าท่านได้ทรยศต่อพระอาจารย์ ประสบการณ์เลวร้ายนั้นทำให้ท่านไม่อาจตอบรับกับพระเยซูเจ้าว่าท่านรักพระองค์ ท่านได้แต่ตอบด้วยความสุภาพว่า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ ในช่วงการพูดคุยกันนี้ พระเยซูเจ้ามิได้นำเรื่องการทรยศมากล่าวกับเปโตร ทั้งมิได้กล่าวถึงความผิดพลาดของท่าน สิ่งที่พระองค์ตรัสขณะสนทนากันทำให้เปโตรรู้สึกสบายใจ และมิตรภาพที่พระเยซูเจ้าทรงมอบให้กับท่าน ได้ช่วยสมานบาดแผลที่เจ็บปวดของท่าน สิ่งที่พระองค์ทรงถามก็เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพขึ้นใหม่บนความไว้วางใจต่อกัน และเปโตรได้ตอบสนองไม่เพียงการยอมรับในความอ่อนแอของตนเท่านั้น แต่มอบความไว้วางใจอันไร้ขอบเขตในความรักของพระอาจารย์เจ้าและองค์พระเจ้า พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงถามคำถามเดียวกันนี้กับเราแต่ละคนด้วยว่า ท่านรักเราไหม ท่านต้องการเป็นเพื่อนกับเราไหม พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง ทรงทราบดีเกี่ยวกับพระพรที่เราได้รับจากพระองค์ ทรงล่วงรู้ถึงความอ่อนแอ บาดแผลที่เรามี และยังไม่ได้รับการรักษาในเรา กระนั้นพระองค์ทรงรื้อฟื้นความไว้วางใจในเรา มิใช่เพราะเราเข้มแข็ง แต่เพราะมิตรภาพที่เรามอบให้กับพระองค์ มิตรภาพเดียวกันนี้ที่ช่วยให้เปโตรกล้าเป็นพยานถึงความรักที่ท่านมีต่อพระเยซูเจ้า จนถึงขั้นยอมมอบชีวิตของตนเพื่อพระองค์ได้ เราทุกคนเคยมีประสบการณ์ของความอ่อนแอ สิ้นหวัง และท้อแท้ ความยากลำบาก เหตุการณ์อันเจ็บปวด ความเจ็บป่วย ความตาย การดิ้นรน ความเข้าใจผิด การประจน ความล้มเหลว เมื่อคนเรารู้สึกว่าไม่อยากเอาชนะอุปสรรคฝ่ายกายหรือฝ่ายจิตด้วยกำลังของตนเอง เขาจึงกลับไปไว้วางใจในองค์พระเจ้า พระองค์จะเสด็จมาช่วย เพราะทรงเห็นความไว้วางใจของเรา เราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ ทั้งๆที่ดูเหมือนเกินกำลัง เช่นนี้เป็นเพราะเกิดจากการรับรู้ว่าเราต่ำต้อยและไร้ความสามารถ ทุกวันเราจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าอย่างที่เราเป็น และวอนขอมิตรภาพจากพระองค์ที่ช่วยรักษาจิตใจของเรา เมื่อเรายอมมอบตนไว้ในพระเมตตาของพระองค์ เราจะมีความสนิทสัมพันธ์กับพระองค์อีก และก้าวเดินไปกับพระองค์อีกครั้ง พระเจ้าข้า พระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์ พระวาจาทรงชีวิตของเดือนนี้ เราจะใช้เป็นบทภาวนาส่วนตัวของเราก็ได้ เมื่อเรารับรู้ถึงข้อจำกัดของเรา และเราไว้วางใจในพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับเรา ลูกรักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเข้ามาในชีวิตของลูก มากกว่าอากาศที่เข้ามาในปอด มากกว่าเลือดในเส้นเลือดของลูก พระองค์ทรงเข้ามาในส่วนลึกที่สุดที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ เมื่อไม่มีใครจะช่วยลูกได้ หรือยามที่ไม่มีใครบรรเทาใจลูกได้ พระองค์ทรงทำให้ลูกสำนึกในพระคุณ ถึงแม้จะไม่มากนักในขณะที่ลูกยังมีชีวิตอยู่ ในความรักที่ทรงมีต่อลูก และทรงโปรดให้ลูกพูดกับพระองค์ว่า ลูกรักพระองค์ เราเลียนแบบพระเยซูเจ้าได้ในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ในสังคม และในพระศาสนจักร พระเยซูเจ้าทรงรักทุกคน เป็นคนแรกที่รัก และทรงก้มลงล้างเท้าพี่น้องชายหญิง โดยเฉพาะผู้ต่ำต้อยและอ่อนแอที่สุด หากเราทำได้ เราจะรู้จักต้อนรับทุกคนด้วยความสุภาพและอดทน ไม่ตัดสินใคร พร้อมที่จะกล่าวคำขอโทษและให้อภัย พร้อมที่จะเรียนรู้ในการก้าวเดินไปด้วยกันในหนทางชีวิต